ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง สิบหก กันยายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับธนพัฒน์ ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยแบบห้าตัว หลักหน่วยแบบห้าตัว แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ ก็แบ่งปันห้าตัวนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับจับคู่บนล่าง จับคู่บนล่างอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แบ่งปันสี่คู่นะ ไปต่อครับผม ชุดเดียวเอกเมืองย่า ชุดเดียวเอกเมืองย่า แปดห้าสี่ แปดห้าสี่ เบ่งปัน ชุดเดียว ไปต่อ ครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับ Sky ดับร้อย สิบหน่วย เบ่งปัน เบ่งปันดับ ดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวเนาะ ดับเก้าตัวเดียวนะ ในทันทีแล้ว ดับเจ็ด ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเก้า ไปต่อครับผมใบนี้ สูตรสามตัว ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหกสองห้า ห้าสี่ห้า แปดสองห้าห้าสี่ห้าสี่ชุด แบ่งปันสี่ชุดนะ แบ่งปันสี่ชุด ไปต่อครับผมใบนี้ท่านผู้ชม Sky ตัวเดียวห้า ตัวเดียวห้านะ อดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็แบ่งปันห้าตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวห้าแบ่งปันห้าตัวเดียว ต่อไป ครับผมละอ่อนเหนือ ชุดเดียว ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเจ็ด เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้านะ ชุดเดียวเน้นตรองเจ็ดแปดห้า ละอ่อนเหนือ ซึ่งแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไป ครับผมใบนี้วิ่งบนล่าง สองตัว แปดหนึ่ง แบ่งปันแปดแล้วก็แบ่งปันหนึ่งนะวิ่งแปดหนึ่ง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดกับหนึ่ง ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับชุดเดียวสามตัว ชุดเดียวสามตัว สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า อดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับสามเจ็ดเก้านะสามเจ็ดเก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่เบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม ครบสิบหน่วยบุญโคนพี่พร ครบสิบหน่วยบุญโคนพี่พร หนึ่งสองสี่ห้าหกแปด หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดนะ หนึ่งสองสี่ห้าหกแปด อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด นะก็ไล่ไป ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง บนดินแผ่นฟ้า ในทันบนล่างเจ็ดกับแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก สามห้า สี่ห้า ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ ใบนี้กระผม เบ่งปันทันบนนะ ก็แบ่งปันศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าสอง แบ่งปันห้าคู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ธนพัฒน์ แนวทางสิบหน่วยสิบหน่วยล่าง สามสี่ห้าหกแปด สามสี่ห้าหกและก็แปด ก็แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ในทันที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน ในทันใหม่นี่ก็แบ่งปันสามสี่ห้าหกแปด ต่อไปครับผมใบนี้สตางค์ แบ่งปันแนวทางชุดสองตัวล่าง แบ่งปันห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะ ท่านก็แบ่งปันไหลคู่เนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับเป็นแนวทาง ชุดเดียวนะ ก็แบ่งปันอดีตผ่านในทันใหม่นี้ครับผมสี่เก้าสองแล้วก็เจ็ดแปด สี่เก้าสองแล้วก็เจ็ดแปดนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ต่อไป ครับผมใบนี้เพนเพน เพนเพน เบ่งปันเด่นเหนือ เจ็ดสองศูนย์ห้าสี่เจ็ด เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าสอง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดสี่เจ็ด สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าสอง สองศูนย์สองห้าสองสี่สองเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากจริงๆข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้ ส่วน ใบนี้เป็นทันเด่นล่าง เด่นห้า เก้าห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองห้าสี่คู่นะ เบ่งปันสี่คู่ แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยอบ้านไผ่อนาวิน เบ่งปันทันล่างเจ็ดสองสองเจ็ด สองหกสองห้าสองศูนย์สามแปดนะ เบ่งปัน เบ่งปันหกคู่นะเบ่งปันหกคู่ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมครบล่าง x ก็แบ่งปันศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสามห้าสี่ห้า สี่หกนะ ก็แบ่งปันไหลคู่นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ขุนเดชสิบหน่วยบน เจ็ด ศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์สามห้า กระเบ่งปานสี่ตัว เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันสูตรเดิมเนาะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมชูนผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้หกหนึ่งตัวนะชูนหกตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ต่อไปนะ ต่อไปครับใบนี้ก็แนวทางสองตัวบน วีพรัต วีไปรัก สามสี่ สามเจ็ด สี่สี่ สี่เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ด แปดสี่แปดเจ็ดนะ สามสี่สามเจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดนะ แปดตัวท่านผู้ชมแปดตัวเนาะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม